คุณเคยมีอารมณ์ในระหว่างเทรดหรือเปล่า และคุณเคยแยกอารมณ์เหล่านั้นในระหว่างการเทรดไหมครับ ผมรักกี้สิทธิโชคริมบานเย็นกับรายการ Trading Psychology นะครับ รายการนี้จะมาตีแผ่ความลับทางจิตวิทยาในวงการการเทรดเพื่อเพื่อนๆนำเทคนิคทางจิตวิทยาไปประยุกต์ใช้ในการเทรดของเพื่อนๆให้ดีขึ้นครับ ก่อนที่พวกคุณเนี่ยครับจะบริหารจัดการอารมณ์กันได้ดีนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องรู้ก่อนครับว่าอารมณ์ต่างๆนะครับที่คุณจะเจอบนหน้ากระดานเทรดหรือในจังหวะที่คุณทำการเทรดอยู่เนี่ยครับจะมีอารมณ์อะไรบ้างครับ เราจะมีอารมณ์ที่เจอในระหว่างการเทรดหลักๆ อยู่ด้วยกัน 4 อารมณ์ครับ อารมณ์ที่1นะครับที่พวกคุณจะได้เจอเลยครับ กลัวครับ อารมณ์นี้นะครับเป็นอารมณ์ที่เกิดจากการที่คุณทำการเทรดผิดพลาดบ่อยๆ แล้วคุณเกิดความกลัวไม่กล้าที่จะทำเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ตัวอย่างที่คลาสสิกสุดๆที่พวกคุณเคยได้เจอกันก็คือ การที่พวกคุณตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ แล้วราคาก็ลงมาโดนจุดตัดขาดทุนของคุณบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้า จนคุณกลัวไม่ยอมตั้งจุดตัดขาดทุน หลังจากนั้นคุณเลยเป็นคนที่ไม่ตั้งจุดตัดขาดทุนเลย มันก็จะมีเทรดที่เลยจุดตัดขาดทุนของคุณไปไกลมากจนคุณล้างพอร์ตครับ อันนี้คือผลที่เกิดจากความกลัวของพวกคุณ กรณีที่ 2 อย่างเช่นครับ พวกคุณตั้งจุดทำกำไรเอาไว้สูงมากๆครับ คราวนี้ราคาไม่เคยไปถึงจุดทำกำไรของพวกคุณเลย หรือไปถึงได้น้อยครั้ง พวกคุณจะทำการปิดสถานะทำกำไรไปก่อน ก่อนที่จะถึงจุดทำกำไร อันนี้ก็เกิดจากความกลัวเหมือนกัน และอันที่3นะครับที่จะเป็นตัวอย่างที่เพื่อนๆเห็นได้ชัดมากๆเลยสำหรับความกลัวนี่คืออะไรรู้ไหมครับ เวลาที่เพื่อนๆไม่มั่นใจในแผนเทรดครับ หรือมีแผนเทรดที่ยังไม่ชัดเจน จังหวะที่ควรจะเทรดไม่เข้าเทรด จังหวะที่ไม่ควรเทรดเข้าเทรด อารมณ์ที่2นะครับที่พวกคุณจะได้เจอกันก็คืออารมณ์โกรธครับ อารมณ์นี้ครับเกิดจากความหงุดหงิดในใจครับ มันมาจากการที่คุณเจอสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างการเทรดแล้วมันผิดแผน เช่นวางแผนแบบนี้ไว้ ไม่เป็นไปตามแผน คุณรู้สึกหงุดหงิด ส่งผลให้ความโกรธมันเพิ่มขึ้นมาครับ แล้วพอความโกรธมันเพิ่มขึ้นมาครับ คุณจะแทบจะไม่ได้เทรดตามแผนเลยครับ และมันก็จะเป็นผลเสียต่อการเทรดในเทรดถัดๆไปครับผม อารมณ์ที่3นะครับเป็นอารมณ์ที่พวกคุณจะต้องได้เจอกันแน่นอน แต่จะเป็นอารมณ์ที่เรียกว่าอยู่ตรงกันข้ามกับความโกรธครับ อารมณ์นี้ครับจะเป็นอารมณ์ที่เราจะเจอกันในสถานการณ์ที่คุณทำกำไรได้ดีทำกำไรได้บ่อยๆทำกำไรก้อนใหญ่ได้ครับ อารมณ์นี้คืออารมณ์ เหลิงครับ อารมณ์เหลิงเนี่ยเวลาที่พวกคุณเจอแล้วครับ มันจะทำให้รู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองมากเกินไป หรือที่เราเรียกกันว่า over confidence ครับ อารมณ์นี้นะครับบอกได้เลยครับว่าคุณจะทำการเทรดใน lot size ที่มันใหญ่เกินไป หรือคุณจะละเลยในการบริหารความเสี่ยงที่คุณเคยกระทำมาแล้วนะครับซึ่งจะส่งผลเสียต่อการเทรดในเทรดถัดไปของพวกคุณได้อย่างแน่นอนครับและอารมณ์สุดท้ายนะครับอารมณ์ที่4นะครับอารมณ์นี้นะครับเรียกว่าอารมณ์สติขาดครับ หรือเราเรียกกันว่าสติหลุดก็ได้ครับอารมณ์นี้ครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่ามันเป็นอารมณ์ที่รวมๆกันครับระหว่างโกรธระหว่างมีความมั่นใจระหว่างความกลัวครับปนๆกันอยู่โดยที่บางครั้งไม่สามารถแยกแยะอารมณ์ของตัวเองได้ครับอารมณ์แบบขาดสตินี่นะครับจะทำให้เพื่อนๆไม่ overtrade ไม่ทำตามแผนคือไม่ทำตามอะไรสักอย่างหนึ่งเลยถือว่าเป็นอารมณ์ที่ร้ายแรงมากๆนะครับที่เพื่อนๆจะต้องพยายามไต่ตรองอยู่เสมอครับเวลาที่เราอยู่หน้ากระดานเทรดครับถ้าเพื่อนๆหรือคุณกำลังเจออารมณ์นี้อยู่ผมจะแนะนำเลยครับว่าให้ลุกออกจากหน้ากระดานเทรด ไปก่อนเลยครับน่าจะเป็นวิธีในการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดครับอันนี้เมื่อคุณนะครับรู้แล้วว่าเรามี4อารมณ์หลักๆที่จะเจอครับในระหว่างการเทรดนะครับคุณจะสามารถตระหนักมันได้เสมอๆครับว่าอารมณ์พวกนี้จะเกิดขึ้นในการเทรดของคุณและคุณจะสามารถบริหารอารมณ์ในการเทรดของคุณได้ดีขึ้นนะครับ หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์จิตวิทยาแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จิตวิทยาในการเทรดแบบนี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม